โชคชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนสิงหาคมนี้ การที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีความ comfortable จะมีความสบายใจ มีความปลอดโปร่งได้ ก็จะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาของคุณ ดาวอาทิตย์ที่โคจรเป็นมรณะนั้น เราก็สามารถจะแปลความหมายได้ว่า ช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางบ่อยขึ้น คุณอาจจะได้เดินทางไปทำบุญ หรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะได้ไปยังสถานที่ที่คุณไม่เคยได้ไปมาก่อน ขณะเดียวกันที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพเรือนที่เสีย ก็อาจจะแปลได้ว่า คุณอาจจะถูก discredit ถูกนินทา ใส่ร้าย ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามา ซึ่งตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะต่อสู้ ไม่ค่อยมีแรง มีความท้อ